ครับแต่ปกเกล้ามาสามปีแล้วนะครับ ตั้งแต่ปีแรกๆที่ผมเข้ามาเนี่ย ผมก็ จริงๆทางผู้จัดการทีมเนี่ยได้ติดต่อปกเกล้าไปสามปีที่แล้ว นะครับ จะให้ปกเกล้าเนี่ยย้ายเข้ามาทีมเราตั้งแต่สมัยอยู่ที่ตำรวจนะครับ ก็ สไตล์การเล่นนะครับ แล้วก็ ความสูงนะครับก็ได้นะครับ แล้วก็ความคิดนะครับเทคนิคในการเล่น ดีมาก แล้วก็โค้ชมาโน่เนี่ยก็เห็นนะครับ technical director ของเราคนใหม่นะครับ ก็ชอบ เทคนิคการเล่นของปกเกล้านะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยทางสโมสรเนี่ยก็ได้ตัดสินใจลองอีกทีหนึ่งนะครับ ปีนี้ ก็ ทางเราก็ ดีใจแล้วก็เป็นเกียรติด้วยของทางสโมสรที่ปกเกล้าตอบรับนะครับมาได้เข้ามาอยู่ร่วมกัน แข่งขันในไทยลีกแล้วก็ เอ เอฟ ซี ในปีนี้ครับ
ในส่วนของเรื่องค่าตัวครับประมาณเท่าไหร่ครับในส่วนนี้
ก็ตอนนี้ค่าตัวยังติดเป็นความลับอยู่นะครับ แต่ว่าสูงพอสมควรครับ
เซ็นกี่ปีครับผม
ครับ
เซ็นไว้กี่ปีครับ
สี่ปีครับ
ครับปกเกล้าครับ
ย้ายมาร่วมทีมแบงคอกเป็นไงบ้างครับ
การ
ก็รู้สึกดีใจครับผมที่ที่ได้เข้ามาได้ร่วมทีม ครับผมก็เป็นทีมที่ที่ดีอย่างเห็นได้ปีที่แล้วก็ทำผลงานได้อย่างโดดเด่นแล้วก็ แล้วก็สไตล์ฟุตบอลก็ผมคิดว่าผมก็ ก็เหมาะกับสไตล์ฟุตบอลที่ที่ทางมาโน่ทำด้วย
อืมย้ายมามีโอกาสได้เล่นในถ้วยเอเชียเป็นไงบ้าง
ก็ถือเป็นโอกาสที่ดีครับผมก็เป็นเป็นการยกระดับของตัวเองขึ้นไปด้วยครับผมแล้วก็ได้ดูพัฒนาการของตัวเองว่าว่ายังต้องปรับอะไรตรงไหนที่จะต้องขึ้นไปสู่ในระดับเอเชียได้
ครับตอนแบงคอกติดต่อไปในปีนี้ตัดสินใจยังไงครับถึงมาช่วยทีมในฤดูกาลนี้ครับ
ก็ ก็ไม่ ก็เหมือนกับผมว่าเป็นเป็นวิถีของฟุตบอลนะครับผมก็ ก็ต้องมีการ การโยกย้ายเป็นธรรมดาผมก็ผมก็คิดว่าเป็น เป็นทีมที่ดีทีมหนึ่งก็ผมก็เลยตัดสินใจมา
แบงค็อกปิดดีลยังครับ ในตลาดซื้อขายตอนนี้มีอีกเปล่าครับ
สำหรับ First Eleven เนี่ยเรา ปิดปิดเดียวแล้วนะครับ แน่นอนทางด้านเยาวชนหรือทาง Academy เนี่ยเราก็ยังเปิดอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นถ้ายังมี รุ่นใหม่ๆนะครับ ที่อายุน้อยนะครับ เรายังเปิดอยู่ครับ ครับ